มาคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยเกี่ยวกับเรื่องคดีฮั้วสวตอนนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยความคืบหน้าล่าสุดเจ็ดอรหันต์อนุกกตครับมีมติ ฟันพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เครือข่ายแล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับวันนี้อย่างที่เราพูดกันไปวันก่อนเนี่ยวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ ก็ทางคณะทำงานเนี่ยชุดที่ยี่สิบหกนะครับไอ้ที่เรียกว่าเจ็ดอรหันต์เนี่ยเพราะว่ามันมีทั้ง กกต.แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาจะสรุปสำนวนนะครับ การแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนะครับกับการกระทำผิดตามพรปนะครับพรปก็คือพระราชพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ เกี่ยวกับการเลือกสว นะครับเกี่ยวกับการเลือกสวปีหกหนึ่ง นะครับก็ ตัวเลขเนี่ยอย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับก็ประมาณเท่าไหร่สอง ร้อยยี่สิบเก้าราย
อ่าใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
สองร้อยยี่สิบเก้าราย ในจำนวนนี้เขาบอกว่าเป็นสวตัวจริงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดราย นะครับสวตัวจริงหนึ่งร้อยสามสิบแปดรายที่เหลืออีกเก้าสิบเอ็ดรายเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรค ภูมิใจไทยและก็เครือข่ายนะครับก็คือรวมกันเนี่ยเก้าสิบเอ็ดรายก็
ครับ
รวมตัวเลขแล้วก็คือสองร้อยยี่สิบเก้าราย นะครับก็จะส่งให้ สำนวนการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยกับให้กกต.ชุดใหญ่นะครับ กกต.ชุดใหญ่ก็มีที่มีท่าน อิทธิพรบุญประคองเนี่ยเป็นประธาน นะครับท่านอิทธิพรบุญประคองเป็นประธานนะครับ ผมไม่รู้นะครับรายละเอียดว่าสำนวนเนี่ยเขาจะเสนอยุบพรรคหรืออะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่า มีการ พูดถึงนะครับมีการพูดถึงการกระทำผิดนะครับของคนกลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมาตราเจ็ดสิบหก นะครับในเรื่องของมาตราเจ็ดสิบหกนะครับ พูดเป็น ภาษาง่ายๆก็คือ ถ้า ถ้ามีกรรมการเนี่ยนะครับถ้ามีกรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกสวนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกสว ทำให้การได้มาซึ่งสวเนี่ยโดยไม่สุจริตเนี่ยก็ถือว่าผิดนะครับถือว่ามีความผิดนะครับแล้วก็อีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสามนะครับ
ครับ
สวเนี่ยต้องไม่ฝักใฝ่หรือ ยินยอมตนให้อยู่ในอาณัติของพรรคการเมืองใด นะครับอันนี้ก็ง่ายๆ